พบกับการพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 กันนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะติดตามชมคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เนื่องจาก เดือนกุมภาพันธ์นั้น ตามปฏิทินโหราศาสตร์นั้น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดาวเข้าในตำแหน่งอริครับ จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นวางแผนการเงินกันดีๆนะครับ เรื่องของงานที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหา งานเปลี่ยนงานแก้งานซ่อม อาจจะเกิดขึ้นได้แบบฉับพลันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งมาเป็นตำแหน่งลาภะนะครับผม ในเรื่องของความรักนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของปากเสียง ส่วนในตำแหน่งของคำว่าลาภะที่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เรื่องของการลงทุน มีการลงทุนเข้าไปเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับ มีการวางแผนการลงทุนอาจจะเป็นลักษณะนี้ ครับ ก็ทำให้การเงินติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับผมครับถ้านั้นเกณฑ์ช่วงนี้ควรจะระวังในการลงทุน ควรระวังในการมีค่าใช้จ่ายต่างๆ นานาเกิดขึ้นนะครับ ส่วนข้อดีการเข้าไปแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น การที่จะเข้าไปรับทำปัญหาคนนั้นมีปัญหาอย่างนั้นเราเข้าไปช่วยได้ คนนี้มีปัญหาอย่างนี้เราก็เข้าไปช่วยได้นะครับ งานภาพรวมของเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับ